ได้แบบได้หมดถ้าสดชื่น
เออ
ครับผม
ก็เหรอ
จริงๆกลัวแฟนคลับเขาสับสนนะว่าเราจิ้นไปแล้วคู่มาก
โอ้ต้องบอกว่าแฟนๆของตีน่ารักมากๆคือไม่ว่าเราจะคู่ไหนไม่ว่าจะเป็นใครอะไรเงี้ยเขาสนับสนุนกับเราทุกการทำงานของเราอยากให้น้องเติบโตแล้วก็ไม่ได้ว่ายึดติดว่าจะต้องคู่นี้คู่นี้เท่านั้นนะแต่ว่าน้องทำงานกับใครเนี่ยก็พร้อมที่จะ support แล้วก็สนับสนุนน้องในทุกเรื่องครับผม
แล้วถ้าน้องทำงานกับพี่แอฟเขา support ไหมลูก
เออทำไมพี่แอฟ
โอ้ยก็เชียร์เชียร์กันแบบว่าตี อย่านะอย่าเห็นไปคู่อื่นนะ <laughs> มีการแบบว่ามีการห้ามแต่ว่าจริงๆเขาก็สนับสนุนเราทุกคู่อะครับ
แต่ถ้าสมมติได้ร่วมกับพี่แอฟจริงๆเราจะทำตัวถูกจะทำตัวยังไง
โห เรียกว่าต้องโหต้องเขาเรียกว่า อะไรเดีย เรียกว่าต้องไป แก้บนอะ <laughs> แก้บนเลยแหละเพราะว่า
ไม่หรอ
แก้บนยังไม่ได้บนยังไม่ได้บนเรียกว่าต้องโอ้โหเหมือนเราใช้บุญทุกอย่างที่มีอยู่ในตัวเนี่ย <laughs> ครบแล้วแหละเพราะว่าจริงๆก็อยากมีละครคู่พี่แอฟอยู่นะครับก็ถ้าผู้ใหญ่คนไหนสนใจก็ติดต่อได้
ได้คุยกับพี่แอฟนะว่าอยากร่วมงานด้วย
บอกครับบอกตลอดว่าอยากร่วมงานกับพี่แอฟอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ด้วยโอกาสเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีจังหวะอะไรก็ถ้ามีก็ดีครับ
ต้น
ตีกล้าคุยเหรอเพราะว่าเห็นในรายการเราแทบจะไม่น่าไม่สบตาพี่แอฟเลยนะ
เออ ใช่
เราต้องฮึบครับฮึบ
เออ
ทำเป็นนักแสดงเป็นนักแสดงต้องฮึบไว้แต่ว่าจริงๆใจนี่คือแบบละลายไปแล้ว
ตอนนี้ชินหรือยังครับกับการที่แบบว่าเจอหน้าพี่แอฟแล้ว
ไม่ชินเลยครับคือ
จริงเหรอ
เหมือนออกรายการสามแซ่บสองครั้งใช่ไหมครับแต่ว่าตีมีโอกาสได้เจองานด้านนอกกับพี่แอฟตั้งหลายครั้งนะประมาณ4-5 ครั้งอะไรเงี้ยบางทีมีเดินแบบมีงานแบบไฮเวทบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เจอกันบ้างตีก็เขินพี่แอฟทุกครั้งเพราะว่าเราชื่นชอบอะครับแบบเหมือนอารมณ์เหมือนเราเป็นแฟนคลับอะเวลาเราเป็นแฟนคลับใครอะต่อให้เจอกี่ครั้งอะก็ยังเขินเหมือนเดิมที่ชอบแบบเดิม
เวลาเวลามองหน้าพี่แอฟเองแพ้อะไรในใบหน้าเออ
มองตรงไหนมองไหน
ไม่กล้ามองดีกว่าเพราะว่าเจอคนที่เราชอบจริงๆอ่ะเราจะไม่กล้าเนาะเราจะไม่กล้าสบสายตาเขาอะไรเงี้ย
จริงๆผมมันทฤษฎีการเล่นซีรีส์วายแบบว่าเรามองหน้าผู้ชายด้วยกันอาจจะมองคิ้วหรือ
ใช่
ซีนอะไรอย่างนี้ป่ะหรือว่าเรามองยังไง
ตีมองแขนพี่แอฟ <laughs> มองมอง
ใช้วิธีการก้มหน้า
ใช่ก็ก้มเลยแบบว่าคือถ้าขึ้นบนแล้วแบบจะเขินทำตัวไม่ถูกเพราะว่าแค่นั่งใกล้อ่ะก็ทำตัวไม่ถูกแล้วครับ
จริงๆพี่แอฟเขาให้ความสบายใจหรือให้ความที่แบบว่าไม่ต้องเกรงอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ พี่แอฟพยายามทำให้ตีแบบรู้สึก relax ผ่อนคลายไม่เกรงอะไรเงี้ยแต่ว่าตีก็ยังเกรงอยู่ดีเพราะว่าเขินเขิน
จากวันนั้นที่เราชอบเขาจนวันนี้มาเจอเขาเป็นอย่างที่เราคิดไว้ไหม
เรียกได้ว่าชอบยิ่งยิ่งขึ้นไปดีกว่าครับคือที่เรารู้จักเนี่ยก็เหมือนชอบในระดับหนึ่งแล้วที่เขาแบบเป็นคนที่วางตัวดีเป็นคนที่น่ารักอะไรเงี้ยครับแล้วยิ่งมาได้รู้จักอ่ะเขาเนี่ยเป็นคนที่น่ารักจริงๆ friendly แล้วก็แบบ เป็นผู้หญิงในอุดมคติอะครับผมก็เลยชอบมาก
เห็นแบบมีเข้าซีนเข้าเขาลองให้เข้าซีนกันด้วยใจเต้นแรงไหมครับตอนนั้น
ไม่ต้องหัวใจแล้วนะ ตุบๆอ่ะ แต่พี่แอฟก็บอกว่าพุ่มกับสั่งแล้วพุ่มกับสั่งแล้วเอ้ยแล้วก็ได้ได้ครับ
มีจังหวะอะไรไหม
ครับ
คนใจเต้น
โหเรียกว่าสั่นอ่ะมือสั่นเลยดีกว่าครับผม
ยังไม่ชัดเลยมุมกล้องไม่ต้องตกใจค่ะตี
เขาเป็นเหมือนที่เราคิดยังไงว่า
เป็นไปที่เขาเรียกว่าเป็นยิ่งมากกว่าที่คิดอีกครับคือเขาน่ารักมากกว่าที่เราเห็นในจออีกครับยิ่งได้เจอตัวจริงพี่แอฟเป็นคนที่มีความใส่ใจ
ใจไม่อยู่กับตัว ด้วยส่วนตัวผมชอบพี่แอฟ
กับคนรอบข้างเสมอไม่ว่าแบบคนที่ทำงานด้วยไม่ว่าจะเป็นช่างแต่งหน้าช่างทำผมหรือว่าอย่างผู้จัดการอย่างของตีเองพี่เจนนี่อย่างเงี้ยพี่แอฟก็คือทักทายพูดคุยแบบขอบคุณมากๆนะครับแบบขอบคุณมากๆนะคะที่แบบ เชียร์แล้วก็ดูแลพี่แอฟอะไรเงี้ย
เวลาไปออกรายการเขาก็ปกป้องเรานะเหมือนว่า
ก็ ครับ ใช่พี่แอฟก็แบบคอยปกป้องก็บอกว่าถ้าตีมีอะไรปรึกษาพี่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็
เรียกว่ายิ่งรู้จักยิ่งรักเธอเนาะ
ใช่ยิ่งรู้จักยิ่งรักเลย
ได้เลย โอเคโอเคตีขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ